สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่องการบวกลบเศษส่วนนะคะ ในชั้นป.4 เนี่ย เศษส่วนที่เราจะนำมาบวกลบเนี่ย ตัวส่วนจะไม่เท่ากัน แต่เดี๋ยวเราไปทบทวนที่เราเคยเรียนตอนป.3 ก่อน เราเคยเรียนมาแล้วว่า เวลาเศษส่วนบวกกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรคะ จะบวกกันได้ตัวส่วนก็คือตัวด้านล่างเนี่ยจะต้องเท่ากัน ในข้อนี้คือเศษ1ส่วน3บวกเศษ1ส่วน3เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้ว ให้นำแค่ตัวเศษมาบวก ตัวเศษก็คือตัวด้านบน1บวก1เท่ากับ2เห็นไหมคะ เราเอาแค่ตัวเศษมาบวกกัน ตัวส่วนเนี่ยจะมีค่าเท่าเดิมอีกข้อนึง เช่น เศษ2ส่วน5บวกเศษ4ส่วน5ข้อนี้ ตัวส่วนเท่ากันแล้วนำเศษมาบวกกันได้เลย ตัวเศษคือ2และ4 2บวก4เป็น6ตอบเศษ6ส่วน5แบบนี้นะคะ แต่ในบางครั้ง เศษ1ส่วน2บวกเศษ1ส่วน2ถ้าเรานำมาบวกกันเหมือนเดิม ส่วนเท่ากันส่วนจะเหมือนเดิม นำแค่เศษมาบวกกัน1บวก1เป็น2ข้อนี้ตอบเศษ2ส่วน2เมื่อไหร่ที่เศษและส่วนเท่ากัน เศษส่วนนี้จะกลายเป็นจำนวนจริงคือจะมีค่าเท่ากับ1เพราะเศษ2ส่วน2หมายความว่า2หาร2นั่นเอง แปลว่าถ้าจะเป็นเศษ3ส่วน3เศษ10ส่วน10หรือตัวเลขใดๆก็ตามที่ตัวเศษและตัวส่วนเท่ากันจะมีค่าเท่ากับ1นั่นเอง ทีนี้ในบทเรียนต่อไปนี้ จะยากขึ้นมาก็คือ โจทย์เขาจะให้ส่วนเราเนี่ยไม่เท่ากัน เราจะต้องทำให้ส่วนเท่ากันเองนะคะ มาดูที่ข้อแรก มาดูที่ข้อ1ของเรานะคะ ข้อ1โจทย์เขาบอกว่า เศษ3ส่วน10บวกเศษ2ส่วน5เศษ3ส่วน10บวกเศษ2ส่วน5วิธีทำนะคะ ให้นักเรียนดูก่อนว่าตอนนี้ ส่วนมันไม่เท่ากันสูตรคูณ เศษส่วนไม่สามารถบวกกันได้ บางคนอาจจะ บวกเลย3บวก2เป็น5 10บวก5เป็น15แบบนี้เป็นไงคะลูก ผิดนะคะ เศษส่วนจะบวกกันได้ สิ่งสำคัญคือตัวส่วนจะต้องเท่ากันเท่านั้นถึงจะสามารถบวกกันได้เรามาดูวิธีการทำที่ถูกต้องนะคะ เศษ3ส่วน10บวกเศษ2ส่วน5สิ่งแรกที่นักเรียนต้องทำก็คือทำให้ตัวส่วนเนี่ยเท่ากัน ตอนนี้มีเลข10และเลข5ต้องทำให้เลข10และเลข5เท่ากัน สิ่งที่เราต้องเปลี่ยนคือเปลี่ยนเลข5ใช่ไหมลูก เปลี่ยนตัวน้อยให้เท่ากับตัวมาก หรือเปลี่ยนตัวมากให้เท่ากับตัวน้อยก็ได้ การที่จะเปลี่ยนให้10เป็น5ก็เปลี่ยนได้เหมือนกัน ก็คือเอา10ไปหาร2จะเปลี่ยนให้5กลายเป็น10ก็ได้เหมือนกัน ก็คือเอา5ไปคูณ2แต่คุณครูจะใช้วิธีการคูณนะคะ ทีนี้3ส่วน10เศษ3ส่วน10เนี่ยเขียนได้เลย เพราะว่าส่วนมันเป็น10อยู่แล้ว เราจะมาแก้ไขตัวนี้กัน เศษ2ส่วน5เนี่ยทำยังไง ให้เลข5กลายเป็นเลข10เราก็ไปดูที่สูตรคูณแม่5 5คูณอะไรได้10ก็คือ5คูณ2เป็น10นั่นเอง ดังนั้นเราต้องคูณ2ทั้งเศษและ ส่วน ตรงนี้ให้นักเรียนใช้ปากกา2สีนะ ให้ใช้เป็นสีแดงกับสีน้ำเงินนะคะ ต่อมามาดูกัน ตรงนี้ก็เป็นเศษ3ส่วน10เหมือนเดิม บวก เศษคูณเศษส่วนคูณส่วน2คูณ2เป็น4 5คูณ2เป็น10ตอนนี้ส่วนของเรามันเท่ากันแล้วเห็นไหมคะ ส่วนเป็น10เท่ากันแล้วสามารถที่จะบวกกันได้เลย โดยการเอาเศษมาบวกกัน เศษก็คือเลข3กับเลข4 3บวก4เป็น7ตัวส่วนให้เขียนเหมือนเดิมก็คือเลข10เสร็จแล้วตอบ เศษ7ส่วน10อันนี้คือคำตอบของข้อที่1นั่นเอง คุณครูจะพาทำทั้งหมดข้อ1และข้อ2 3 4 5 6ให้นักเรียนลองทำเอง ทีนี้เวลาที่เราทำเนี่ยนะคะ เวลาที่เรา ทำเศษส่วนเนี่ย เวลาตอบเราจะต้องตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ อันนี้ครูขอยกตัวอย่างก่อนนะ เช่น สมมติว่าหนูได้คำตอบมาเป็นเศษ5ส่วน10มันยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ คุณครูรู้ได้ยังไงคะว่ามันยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เพราะมันยังมีจำนวนที่หารจำนวน2จำนวนนี้ลงตัวอยู่ ก็คือ เอาอะไรหารดี แม่5สิ่งที่จะหารแม่5ได้ก็คือแม่5นั่นเอง ให้นักเรียนลองเอาเลข2ไปหาร เลข3ไปหาร ถ้ายังไม่ได้อีกให้ใช้เลข5แต่สิ่งที่ต้องจำก็คือจำนวนคู่ส่วนมากจะหารด้วย2ลงตัวจำนวนคี่ส่วนมากจะหารด้วย3ลงตัว แต่ถ้าเป็นแม่5เนี่ย จะต้องใช้แม่5หารถึงจะลงตัว ลองมาหาร 5 หาร 5 เท่ากับ 1 10 หาร 5 เท่ากับ 2 เลข 1 และเลข 2 เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว แปลว่านี่คือเศษส่วนอย่างต่ำ เวลานักเรียนตอบ นักเรียนต้องตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ส่วนข้อเมื่อกี้คือ เศษ7ส่วน10 ข้อนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะไม่มีตัวเลขไหนที่หารทั้ง 7 และ 10 ลงตัว ไม่มีตัวเลขไหนเลย เลข 2 ก็ไม่ได้ เลข 2 หาร 10 ได้ แต่เลข 2 หาร 7 ไม่ได้ เลข 3 หาร 7 ไม่ได้ หาร 10 ไม่ได้ ดังนั้นข้อนี้ไม่สามารถหารต่อไปได้แล้ว ก็เลยกลายเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ แต่มันจะมีบางข้อที่มันยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ นักเรียนจะต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อน ทีนี้เรามาดูที่ข้อ 2 นะคะ ข้อ 2 เศษวิธีทำ เศษ6ส่วน21 บวกเศษ3ส่วน7 21 กับ 7 7 ทำให้เป็น 21 ได้ไหม ทำได้ ทำได้ด้วยการนำไปคูณกับเลข 3 6 เศษ6ส่วน21 เนี่ยก็เหมือนเดิม ไม่ต้องทำอะไร สิ่งที่เราต้องเปลี่ยนคือเศษ3ส่วน7นั่นเองนะคะ อย่าลืมใช้ปากกา2สีนะจ๊ะ เศษ3ส่วน7จะต้องคูณกับเศษ3ส่วน3ทั้งเศษและส่วน เพื่อทำให้เลข7เนี่ยกลายเป็นเลข21นั่นเอง คุณครูรู้ได้ไงคะว่าต้องคูณ3หนูก็ท่องสูตรคูณสิคะ7 1 7 7 2 14 7 3 21 เห็นไหม ต่อมานะคะ โทษทีเมื่อกี้ แบตมันจะหมด มันก็เลยค้างไปแป๊บหนึ่ง เศษ6ส่วน21บวก3คูณ3เป็น9 7คูณ3เป็น21เห็นไหมคะว่าส่วนเท่ากันแล้ว ส่วนเท่ากันแล้วก็เอาแค่เศษมาบวกกัน9บวก6เป็น15เศษ15ส่วน21ส่วนเป็นตัวไหนเขียนเหมือนเดิม ตอบ เศษ15ส่วน21คุณครูคะมันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะจ๊ะข้อนี้ เพราะว่าไม่มีตัวเลขไหนเลยที่หารทั้ง15และ21ลงตัว ทำแบบนี้นะคะ อีก หน้านี้มีทั้งหมด6ข้อ ครูทำให้ดู2ข้อแล้วอีก4ข้อให้นักเรียนลองทำเองนะคะ ข้อไหนที่มันยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนแล้วค่อยตอบนะคะ